เพลาลอยหัวยาวเบรกเดิมครับ นาวาร่าครับ แปลงใส่เบรกเดิม โอ้โห แผงเบรกแทบจะชิดชัสซีเลยครับ คันนี้คือโจทย์ของลูกค้าไม่อยากให้ล้อติดซุ้มฮะ โจทย์ของเราก็คือต้องหดเพลาให้สั้นสุดเลย แทบจะบอกว่าใส่สแลกได้เป๊ะเลยแค่นี้นะฮะ แต่ก็มีความโชคดีตรงที่ว่าแหนบของลูกค้านั้นไม่เยอะนะครับ ถ้าแหนบเยอะเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไปเบียดยางได้ แป้นแหนบมันก็จะไปเบียดยางนะครับ กระทะเราใช้ของบอยนะครับ เป็นกระทะ standard ของบอยก็ตั้งหน้าน่าจะประมาณ สิบ สิบสี่ สิบห้า เซน นะดังนั้น ก็มีข้อดีอย่างหนึ่งคือลูกค้าใช้ยางแบบนี้ก็คือยางโอตานินะแก้มมันไม่ป่องเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นมิชลินก็น่าจะแก้มป่องอีกนิดนึงหรือเปล่า มันก็จะไปเบียดกับแป้นแหนบ แต่ว่า เรา เราหดไปสั้นก็จริงแต่ว่า ไม่เบียดแป้นแหนบ เพราะว่าแป้นแหนบของลูกค้ามันจะสูงนะครับ มันก็ไม่เบียดนะครับ เพราะลูกค้าใช้แหนบน้อย เราเติมแหนบเข้าไปเป็นแหนบ ยี่สิบ มิลครั้งละหนึ่งแผ่นก็คือชิ้นนี้ แหนบนี้ของลูกค้าเป็นแหนบเดิมมีมาแล้วนะครับ ก็ใช้แหนบประมาณนี้แหละ แป้นแหนบจะได้ไม่เบียดยางนะครับ ตรงเต็งหลังเราเปลี่ยนให้สูงขึ้น เพราะว่าเราต้องการให้รถคันนี้สูงมีช่วงระยะในการยืดหยุ่นเยอะ หนึ่งอย่างและคือเราหดเพลาเข้าไปให้ได้เยอะที่สุดเนี่ย เราต้องการให้ ล้อไม่ติดซุ้ม นะครับ พอล้อเนี่ยมันจะมีรอยติดซุ้มฝั่งข้างนั้นก็ฝั่งข้าง ข้างซ้ายก็มีรอยติดซุ้ม ดังนั้นเพลาเราจะต้องทำให้สั้นที่สุดหนึ่งอย่างและสองก็คือ อ่าตัว ล้อต้องไม่ออกมาเยอะจนเกินไปนะครับ ก็หดให้เหลือสั้น ที่ใช้เบรกเดิมนะครับ ลูกค้าต้องการให้มันมีเบรกมือได้ตามปกตินะครับ ทำเพลาลอยประเภทนี้ ก็คือเพลาลอยงานสร้างนะครับ ใส่กับนาวาร่าเราต้องดัดแปลงนิดนึง เพราะว่านาวาร่าไม่สามารถเอาเฟืองท้ายของเขาเนี่ยออกมาได้ เราก็ใช้เฟืองท้ายของ ดี แม็ก ก็เป็นเบอร์เฟืองท้ายก็น่าจะเป็น เก้าสี่หนึ่ง อัตราการทดก็จะอยู่ที่ สี่จุดห้า ก็จะใกล้เคียงกับของเดิม ของเดิมเขาเป็น สี่จุดสาม นะครับ เป็นเบอร์น่าจะเป็น สิบเอ็ดสี่แปด นะครับ แล้วเท่าที่แกะออกมาดู คันนี้ก็จะเป็นเบนซินนะครับ นาวาร่าเบนซินนะ ลูกค้าติดแก๊สมา ก็น่าใช้ครับ เป็นเพลาลอยหัวยาวเบรกเดิมครับ ประมาณนี้เลย เบรกมือก็จะได้เสถียร ใช้งานได้ตามปกติ นาวาร่า ดี สี่สิบ นิสสัน Big M นิสสัน Frontier นะรถสามรุ่นเนี้ยไม่สามารถถอดเฟืองท้ายออกมาได้ แต่ถ้าเป็นนิสสันเนี่ยไอตัวนิสสัน Big M หรือว่านิสสัน Frontier เนี่ย เราใช้เพลา L จะดีกว่า เพราะว่าส่วนใหญ่รถรุ่นเก่าๆ มักจะใช้กำลังอย่างเช่น รถดำอย่างเงี้ยรถเข้าไร่เข้าสวน ขนปาล์มขนไม้อะไรตามสวนอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เราจะเลือกใช้เฟืองท้ายของ L แล้วก็ไล่เบอร์เอา ถ้าเป็น Big M หรือว่า Frontier นะส่วนใหญ่เราก็จะใช้เฟืองท้ายเบอร์ แปดสามเก้า อัตราการทดเขาก็ใกล้เคียงกับของเดิมนะฮะของ Big M กับ Frontier ก็แรงดีกว่าเดิมนิดหน่อยก็โอเค นะฮะ เพราะว่ารถบางทีเราใช้กำลังเนาะแล้วก็เป็นรถที่เป็นรถรุ่นเก่าเนี่ยบางทีเราก็จะต้อง ทดเฟืองท้ายให้ช้าลง นะฮะมันก็จะได้แรงดีขึ้น ถ้าเราไม่ทดเฟืองท้ายให้ช้าลงเนี่ยบางทีมันก็ ไปต่อไม่ไหวนะฮะพอบรรทุกงานหนักๆปุ๊บเนี่ย เขาไม่มีแรงที่จะ วิ่งเร็วหรือว่าออกตัวอะไรประมาณนี้นะครับ ข้อดีสำหรับเบรกเดิมนะฮะก็คือ เราใช้เบรกมือได้ตามปกติ ใช้ทุกอย่างของเดิมของเขาหมดเลยสายเบรกมือเดิม วางไว้ตำแหน่งที่เดิม เขาก็จะดึงเบรกมือได้ตามปกติของเขา ก็จะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง เบรกมือดึงไม่ค่อยอยู่นะฮะเพราะว่าเบรกมือเดิมเนี่ยที่เขาสร้างมาก็ ลูกค้าก็ใช้ก็ดึงอยู่ได้ตามปกตินั่นแหละ แต่เพียงแต่เราเอา เบรกมือเดิมของเขามาแปลงใส่กับเพลาลอยนะครับ แล้วก็เสื้อเพลาตัวนี้ ไม่ใช่เสื้อของนาวาร่านะครับ เป็นเสื้อเพลา ดีแม็ก หรือว่าเสื้อเพลาของ All New นะครับ เราก็เอามาแปลง มีการดามบนดามล่างแบบนี้ทำเป็นเพลางานสร้างแขน L นะฮะ L ญี่ปุ่น เสร็จแล้วก็เอามาสวมใส่กับเสื้อเดิมนะครับ ตีปอกแล้วก็ดามบนดามล่างแบบนี้ เสื้อเพลาจะมีการดามแข็งแรงแน่นอนนะครับ เรารับประกัน ถ้าหักผมเคลมให้ฟรีนะครับ ก็ประมาณนี้เลย เสื้อเพลางานสร้างนะครับ แข็งแรง น่าใช้ครับทำเป็นเบรกเดิม ค่าใช้จ่ายอาจจะสูงกว่ารถรุ่นอื่นๆ เพราะว่านาวาร่า นิสสัน Big M นิสสัน Frontier เขาต้องใช้เฟืองท้ายใหม่หนึ่งลูกนะครับ แล้วบางทีเราก็ต้องตัดต่อยอยเพลากลาง หรือว่าเราก็ต้องแปลงเพลากลางด้วย เพื่อจะให้เพลากลางนั้นเข้ากับตัว เฟืองท้ายของตัว ดีแม็ก ซึ่งเราต้องแปลง หน้าแปลนหรือไม่ก็ต้องตัดต่อยอยเพลากลาง ถ้าเป็นบางรุ่น ถ้าเป็นรถรุ่นเก่าๆก็ส่วนใหญ่จะตัดต่อยอยเพลากลางนะฮะให้มันเข้ากับของ L ส่วนใหญ่จะใช้เฟืองท้าย L ตัวนี้ยอยก็ยังโอเคอยู่ แหนบแดงนะครับแหนบแดงแล้วก็แป้นรองแหนบก็แดงนะฮะลูกค้าชอบสีแดงครับจัดให้เลย <laughs> เอาแดงกันไปแม่เดี๋ยวลองถามลูกค้าดูดิเอาเสื้อเพลาแดงไหม ถ้าเอาเสื้อเพลาแดงเดี๋ยวพ่นแดงให้เลย เล่นแดงกันทั้งชุดเป็นไปเลย <laughs> ลูกค้าชอบแหนบแดงนะครับนะฮะ เขา มีโลโก้ของเขานะเป็นดาวแดงด้วยนะครับนุอมตะน้ำแข็งนะครับส่งทุกวันไม่มีวันหยุดโอ้โหแน่นอนจริงๆนี่ฮะเขียนดาวแดงอีสานใต้เห็นไหมครับนี่โอ้โห มีดาวแดงด้วย แน่นอนจริงๆนะฮะก็ เห็นมีโทนลายๆแดงฮะลูกค้าบอกว่าขอพ่นแหนบให้แดงหน่อย เราก็จัดให้ครับแป้นแหนบเราก็เอาแดงไปเลยครับนี่ฮะ แป้นรองแหนบเราก็สร้างใหม่นะครับแป้นรองแหนบเราใช้หนาสิบหกมิลนะ นะแล้วก็ใช้น็อตกลึงเอานะครับ เราจะใช้แบบหนาคือยิงน็อตสาแหลกเราจะแน่นดีนะครับก็ไม่ค่อยขยับตัว จะไม่มี การขยับตัวก็ดี โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ เบรกเดิมครับนะฮะนาวาร่าใช้เบรกเดิมโอเค จัดให้วันนี้ฮะล้อเป็นล้อสิบห้านะครับ ถ้า เป็นรถ ที่เป็นกระบะนะครับน่าจะต้องใช้แขนยาวประมาณสามสิบสามนะฮะ ก็เทียบเท่าสามสิบสองหัวสั้นแต่ถ้าเป็น รถที่ตู้เขาแคบอย่างเงี้ยเราก็จะต้องให้เพลามันหุบเข้าไปได้มากที่สุด ก็น่าจะต้องเป็นแค่สามสิบสอง สามสิบสองครึ่งอะไรประมาณนี้แหละนะฮะ โจทย์ของลูกค้าคือไม่ให้ล้อติดซุ้มโอเคจัดให้ครับนาวาร่าครับนาวาร่า ดี สี่สิบ ใส่เพลาลอยหัวยาวเบรกเดิมครับ